คำเตือน คลิปนี้เต็มไปด้วยคำที่ไม่สุภาพ คนโลกสวยโปรดใช้ยานอวกาศในการรับชม
และอย่าพูดว่าโสดต่อหน้าเมีย
ชาเขียว
น้ำส้มก็อร่อยเหมือนกันนะสปอนเซอร์เข้าได้
สวัสดีครับ
ไอ้พวก
ชาวโลก
ย่านน้ำทั้งหลาย
สวัสดีชาวโลกครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้มาร์ทเป็นไอ้มาร์ทเป็น
ไอ้นายกินเลือดตรงนี้เหรอเกินไปว่ะเกินไปว่ะ
เฮ้ยนายเกินไปอ่ะนายขอเสียคนโสดหน่อยเร็ว
โสดครับโสดครับ
มีคนโสดครับ
ไปหลังไม่ละกันนิสัตว์เอ้ย
ใจเย็นเธอใจเย็นอะไรนะอะไรอะไร
ปั้นไหน
โด้มึงอ่ะหวัดดีน้องสาวน้องสาวโสดป้าก
วนตีนี่
เฮ้ยไปไหนกันหมดอยู่ด้วย
เขารวมกันหมดเนี่ย
ที่อยู่รวมกันหมดเลยไปไหนอ่ะคุณอ่ะ
เฮ้ยคุณไปไหนอ่ะคุณอ่ะ
กูอยู่กับพวกมึงเนี่ยไอ้สัส
ผมสงสัยคนที่พากย์เสียงเป็นแบบผู้บรรยายในชาเขียว Studio อ่ะ
ถ้าหากคุณพยายามที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีเกียรติ จะมากลายเป็นผู้แพ้ไม่ได้เด็ดขาด ความรักคือสงคราม
ไปกดซับกันได้นะ
ขายของ
สแกนแก่เลย เอาเลย
เป็นผีไอ้แกเป็นผี
เป็นผีเหรอเป็นผีแล้วก็เก็บออกสิครับ
ถ้าเชื่อก็ถ้าเชื่อสนิทเลยก็โหวตไปเลยโอเค
เชื่อครับเชื่อครับ
มันมีผีกี่ตัว
อ่ะ
สองตัว
เพิ่งรู้ว่ามีคนนอกตี้มาด้วย
มากกว่าหนึ่ง
เออเขาตอบว่ามากกว่าหนึ่งแล้วกัน
หูฟังมันดีด้วยโหแบบมันได้ยินเสียงแบบชัดเจนเลยมันรู้เลยว่ามาทางไหนอ่ะ
โอ้หูฟังเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่งน่ากลัว
ไอ้เหี้ยกินหาพ่อ
ไม่แพงไม่แพงหูฟังไม่แพง
ว้าวยี่ห้ออะไรครับ
A S A S A S อะไรนั่นแหละ
เอซุสป่ะครับเอซุสป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่เอซุส
เจ้าของแบรนด์กำหมัดแล้วนะครับฟังชื่อนี้
เอซัส
ผมนี่เป็นนักสืบที่ดีจริงๆออกแล้วหนึ่งหรือเปล่า
I've taken the camera.
At least someone's trying to escape. ผมว่าผีไม่เคลื่อนไหวอย่างนี้น่าจะไมกะแน่นอนเอ้ยหายไปอ่ะคนหายอ่ะคนหายอ่ะ
ใครหายอ่ะเมย์พี่เมย์
เฮ้ยเฮ้ยเราอ่ะมาจากไหนเราอ่ะ
เอาไฟฉาย
มา
เอ้ยกัมมี่แบร์
ส่งฟิวผม
เก็บกัมมี่แบร์
เอาไฟฉายส่องนะเอาไฟฉายส่องตาจะยิงผมไหมเนี่ย ฮะ
เฮ้ย magazine
กลัวมันวิ่งมากิน
ผีมันไม่กี่ตัว
ไอ้เหี้ยไหนวะ
นั่นไงไอหัวชมพูจริงด้วย
ตกใจเลย เปิดประตูเลยครับเปิดประตูเลยครับ
ไอหัวชมพูจริงด้วย
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวส่องตาให้ใหม่เดี๋ยวไปเดี๋ยวกล้องถ่ายให้ใหม่
ทำไมเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
รอก่อนรอ
พี่เมย์
ถ่ายได้อยู่นะ ถ่ายได้นะถ่ายได้นะ มาทางไหนวะเฮ้ยนู่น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 
ถ่ายแล้ว
บายบาย
ไปแล้ว
ชาเขียว